สวัสดีท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจอ่าวันนี้นัดหมายกับเพื่อนเอาไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวจะไปดูผู้ป่วยในซอยนี้ ผู้ป่วยก็คืออสสก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ย แต่อายุเยอะแล้วนะคะ ก็หกล้มสะโพกหัก เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมกันเพราะวันก่อนเข้ามาสองครั้งแล้วนะคะ ก็มาจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านมาล้างแผลให้ ก็เห็นคนอื่นเข้ามาดูกันก็เลยไม่ได้เข้ามา แต่พอเข้ามาก็เห็นแล้วว่าโอ้แผลที่ก้นกบก็เริ่มเริ่มนะคะ แค่ไปนอนโรงพยาบาลไม่กี่วันก็มีแผลกดทับเอ่อมีเลือดออกที่แผลด้วย ก็เดี๋ยววันนี้ชวนเพื่อนที่เป็น CG Caregiver อ่าช่วยเหลือด้านการพยาบาลเราก็จะเข้ามาดูแลด้วยกัน เดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะคะ มาของที่หมดที่นี้แผลตัดใหม่แล้วใช่ไหมแผลแห้งดี
มันบุแต่ก็ดี
ก็นั่งท่านี้นานยังนั่งอย่างนี้หลังงออ่ะ
แต่ว่ากระดูก กระดูกกระดูกมันติดจ้าบเป็นคนแก่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เห็นว่ามันยังบวมอยู่เลยนะเห็นว่าเงาวับเลยนะ
อืมบวม บวมยังบวมอยู่
เพราะว่าเลือดเลือดมันอยู่
แล้วทำไมเขาเอาตรงนี้มาค้างไว้
เขาบอกเดี๋ยวขามันกลางไม่ออก
เขาเขากลัวขาเข้าไปแล้วมันมันขัดไงที่เขาให้กลาง แต่ก็ไม่ได้ไว้ที่ทั้งวันนะ
ไม่ใช่
จะต้องเอาออกสักพักหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเอาออกแล้วก็ขูบขาแล้วก็สักพักพักหนึ่งพอแล้วแล้วก็มาใส่ใหม่
ค่ะ
มันก็เปิดปิดเปิดปิดมันว่า
จะเอาเหมือนตามโรงพยาบาลให้ทุกคนใส่รองเท้าเดินเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้เป็นบ้านพักอาศัยอยากให้สะอาดนะ
ท่อมันจะติด เปล่า
ไถลงต่ำได้ไหมคะ
เข้าใจไงคือพื้นน่ะ มันเห็นสภาพนี้เขาก็เลยนั่นไง
เขาเก่งใจกัน
ไม่แต่อยากให้ให้กวาดถูให้สะอาดไง
ก็สูก็สู
ไม่อยากให้เอารองเท้าเข้ามา
พอยัง พอไหม
ราบเลยก็ได้
เดี๋ยวมัน
เอาเอายกหัวสูงนิดเดียวพอ
ราบเลยแล้วมันจะ แล้วมันจะไม่เมื่อย
ไม่ถ้านอนยกหัวหน่อยมันจะหายใจคล่องกว่านอนราบถ้านอนราบแล้วจะหายใจไม่ออก
นอนท่านี้นานหรือยัง
เดี๋ยวนิดนึง
ข้างหลังมีหมอนด้วยนะ
อ่า
ที่จะเห็นอ่ะวันวันก่อนนัดกันก็ไม่ว่างเนาะ
เออเราที่ที่แล้วเรายุ่งกันจะตายนี่เลย
ใช่
เดี๋ยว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 จะเล่าให้ฟังเรื่องของไอ้วันนั้นที่เราไปกันมาวันนี้แหมมันบอกพวกปากดี
เดี๋ยวนะปิดกล้องก่อนนะเงยหน้าหน่อยสิเดี๋ยวได้ส่งไปให้น้องนาดู
แหม แหมกลัวไม่หล่อเหรอ
อืม หล่อเรียบเรียบ
หล่อเรียบๆหล่อแบบไม่ตะไบเพิ่งออกจากเบ้า
หล่อแปลกๆหล่อยังไงไม่รู้
แม่เพิ่งออกจากเบ้า
เบ้าก็เสื่อมแล้ว ไม่ค่อยดีแล้วเสื่อม
ยังยังไม่ยังไม่ได้ไปไปไปตะบองตะไบให้มันแต่งมัน แข็งมากเลย
ก่อนเขาเป็นคนสมัครใจเองเลยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวไปเยี่ยมพี่งบกันไหม
ก็เห็นบอกลุกไม่ได้แล้วนี่แหละบอกแต่ต้องบอกเดินไม่ได้
มันต้องมีคนช่วยพลิกตัวแล้วก็เคลื่อนไหวตามข้อต่อ
ต้องมาดู ก็ค่ากายภาพถูกต้องแหละไม่กลัวไม่กลัวว่าไม่เดินไม่ได้หรอก
วันแรกมาฉันช่วยกันจัดบ้านลากเตียงมาเลย
คือวันแรกที่ไลน์มาเรารู้ว่าทางฝั่งนี้วันนามันอยู่วันนานมา
ก็ไปที่วัดทางเราไปที่งานเรา
เดี๋ยวไถไถหัวเตียงลง
อ้าว เฮ้ย เธอกำลังถ่ายทอดอยู่เหรอ
ทำไมต้องเปิดกล้อง
เปิดใหม่
พอเราก็ไปไปตัดต่อแล้วก็ไปล้างเสียงรบกวน
ก็ ก็เปิดใหม่เมื่อกี้เขาถ่ายตอนตอนนวดกายภาพแล้ว
อ๋อ มันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็ไม่งี้มาวันนี้ขาบวมเงาวับเลยนี่หนังย่นหมดแล้ว
เออ
คือมันมันไม่ทำไม่ได้เนี่ยครับ
โอ้
นิดนึงค่อยๆค่อย
ช่วยเขาช่วยยกขาตั้งขาด้วยค่ะ ไม่ใช่ให้เขายกข้างเดียวค่ะ
ตอนตอนนี้ยังตรงอ่ะอันนี้คือยังไม่ให้ตั้งเขาให้เก็บเฉยๆก่อน
ไม่ใช่ก็คือจะพลิกไง
โอ้
วันนาวันนาวันนา
โอ้
เอาขาไขว้เอาขาไขว้จะได้พลิกได้
ค่ะเอาขาขาไฟต้องมีนี่นะ
เอาขาไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
มีหมอนนะ
ไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะเหยียดมาข้างนี้นะ
ๆยกได้ไหม้
โอ ย
ก็จะไม่ไหวจะไม่ไหว
โอ้ยเจ็บ
ไม่ไหวขายก
อ่าอ่าอย่างนั้นไม่ได้ก็ท่านั้นแหละ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เอาท่านั้นท่านั้นอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าอ่า
มาแล้วนะเพื่อนจะไปทำงานต่อ
ดูตาม
นี่ไอ้ไอ้นี่วนาเอาหมอนหมอนกั้นไว้เดี๋ยวกระดูก
ขอขอหมอน
ไม่
มันเดี๋ยวกระดูกมันให้เออ
แดง กันกันกันหัวเข่ากระแทก
คุณคุณนาก็เพิ่งมาสั่ง
ยกขายกขานิดนึงค่อยๆค่อยๆอมที่หัวเข่า
โอ้
อมที่หัวเข่าดิ
ยโอ้ยเจ็บ
ยกแล้วมันเกร็งเพราะมันก็จะเจ็บแผลอยู่
เมื่อวานเนี่ยนะไปทอดมันน่ากินน่ากินนะเก่งลงเก่ง
เมื่อกี้คนงานดูแผลสิ
นั่นแหละกำลังดูแผลให้
ไปแล้วทำงานแล้วไปทำงานแล้วขึ้นก้อนวานแล้ว
แล้วน้ำยาล้างของแผลอะไรเนี่ย
มีน้ำเกลือ
เดี๋ยวถ้าได้บอกมาเดี๋ยวฉันอ่าพี่เลี้ยงเข้ามาดูตรงนี้ช่วย
อ๋อแผลแห้งดีแล้วนะ
แผลแห้งแต่ว่าล้างน้ำเกลือก่อน
เดี๋ยวขอดูมันมีสองแผลโอ้แห้งดี
ให้ไหนบอ
แห้ง
หมดแล้ว
กว่าว่าไอ้
แห้งแห้ง
แห้งดีหมดแล้ว
เช็ดไอ้นี่แล้ว
อืมตอนนี้ไม่ไม่ต้องทายาแล้ว
เช็ดไอ้น้ำเกลือ
เช็ดแล้ว
นะ
ใช่
ยาที่ให้ไว้ก็ไม่ต้องทาแล้วนะ
พยาบาลมาทำแล้ว
ไม่ใช่เวลาเขาอยู่จะเก็บเก็บไอ้เปลี่ยนผ้าอ้อมมาก็เลยใช้
อ่าอ่า ใช่ดีดีดีแผลแห้งแล้ว
ดีละ
แต่ต้องค่อย
เพราะเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมมาเขาจะเอาใส่
เมื่อเช้าทำความสะอาดธรรมดาใช่ไหม
ใช่
จะเช็ดไหมไม่ต้องเช็ดแล้ว
ให้น้ำเกลือเช็ดหน่อยดีกว่า เช็ดเพื่อโรคออกว่า
นี่นะอ่ะ
ใส่ใส่ถุงมือแล้วก็เช็ดไปเลย
พี่เลี้ยงมาช่วย เอาไม่เธอเธอ
มามาเดี๋ยวทำเอง
เธอแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนนี่วันนาจะเพิ่งจะเพิ่ง
เดี๋ยวนะ กลัวพี่หมดตก
อ่าวันนา
เขาเตรียมไว้
เธอแอลกอฮอล์ใส่มือแล้วเธอล้างมือแล้วคือเขาทำงานได้
เดี๋ยวฉันเอาในกระเป๋าฉัน
ไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้ แต่ว่าล้างแอลกอฮอล์ก่อนฆ่าเชื้อในมือตัวเองเพราะมือฉันก็จับขาจับนวดไปแล้วไม่อยากจับแผล
มีแอลกอฮอล์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะเวลาเวลาอยู่คนป่วยใช้แบบสเปรย์ดีที่สุดถังขยะอยู่ไหนจ๊ะ ถังขยะที่อยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วนะ
อยู่นี่อยู่นั่นอยู่ข้างนอก
เอาเอาอันโน้นละค่ะ อันโน้นละ
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยนทีละ
แต่ แต่จริงมันจะต้อง อันนี้เราไม่ได้ทำแผลแบบเขาก่อนเราไม่ต้องมีถุงทิ้งขยะติดเชื้อไง
อืม
เพราะแผลแห้งดีแล้ว
เออ
วันนั้นให้ยาให้ยาครีมเอาไว้
อ๋อ
ให้ครีมทาอันนั้นน่ะหายเร็ว
นี่นี่นี่ก็ไม่มีอะไรนี่นี่รอย
ไม่งั้นวันนั้นที่มาครั้งแรกอะเลือดติด
นี่รอยป่านี่รอยป่าใช่ป่ะ
แพมเพิร์สเลยอะ
อืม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 
โอ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะ
ก็บอกมามาอย่างนี้ก็ต้องใช้ถุงมืออยู่แล้วพลิกเขาหน่อยนะ
แอลกอฮอล์เช็ดตรงแผลไม่ได้นะ เช็ดรอบๆ
ให้ก็ให้เขาดู ให้เขาดู
เช็ดได้แค่รอบๆ
ไม่ดูก็ได้ความรู้
ฆ่าเชื้อ
ดูก็ได้ความรู้ตัวเองเนี่ยจะไปลงแผลเราเอาเอาบริเวณเนี้ยรอบรอบเนื้อดีนะแต่จะไม่
ก็โดนแผลไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเซลล์มันไม่ขึ้น
จะไม่โดนแบบ มันจะไปกัดเซลล์แต่ตรงเนี้ยใช้น้ำเกลือล้างได้ เนี่ยจะเช็ดบริเวณเนี่ยให้มันสะอาดให้เชื้อเชื้อที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยให้มันฆ่าทิ้ง ก็ดูเราจะได้ความรู้
เวลาเช็ดเช็ดเป็นแนวเดียวกันนะ
เช็ดปาดลง
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย มือเนี่ยหยิบของสะอาดเราจะไม่หยิบตรงนี้เลยนะ
ก่อนทำก็ใส่ถุงมือหรือไม่ก็ต้องล้างแอลกอฮอล์
ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใส่ถุงมือ
แต่จริงๆที่เขาล้างคือล้างสบู่เสร็จแล้วเขาก็จะล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ซับแห้งแล้วเขาก็จะทำก็คือเชื้อฆ่าฆ่าเชื้อในมือแล้ว
เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวแผลจะแห้งขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ
วันนั้นยาหลอดที่ให้ไว้ทาได้กี่วันนะพี่หมอ
หมดแล้วเหรอ
หลายวันเลย
หมดหรือยัง
หลายวันอะพอแล้วเขาห้ามทาเกินสามวันมีสเตียรอยด์ไง
เหรอ อ่างั้นปิดเข้าไป
อืม
ต้อง
เพราะว่ามันไม่มีครีมเรียกเนื้ออะไรเลย ถ้าถ้าหากว่าอักเสบขึ้นมาอีกต้องติดผ้าก๊อซนะ
ถ้าเกิดมีแผลสดหรืออะไรขึ้นมาต้องปิดผ้าก๊อซเพราะงั้นเดี๋ยวเขาไปดูดดูดแผล
ใช่เลยนะ
บ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียงก็จะเปลืองหน่อยละอุปกรณ์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พลิกพลิกกระยังพลิกกระยังเวลาพลิกกระยัง
เดี๋ยวก่อนนอนหงายท่านี้นานแค่ไหนละนานได้ยังนานหรือยัง
รถที่นอนตรงนี่นอน
อย่าอ๋อเทต้องบอกก่อนว่านอนนอนนอนหงายนานหรือยัง
นานเนี่ย ไม่ที่มันนี้ก่อนที่มาที่เขานอน
ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้อยู่แบบนี้
ไม่ใช่เมื่อนี้ที่เขานอนหงายเงี้ย
อ๋อเท่ากับว่านอนหงายนานแล้ว
ใช่ นาน
นานนะ
นี่ต้องตะแคงแล้วล่ะ
แล้วแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนแบบนี้แต่ว่านอนได้เอง
ไม่ เข้าใจไหมว่ามันต้องต้องผัดให้นอนนี้มันไม่งั้นมันจะทับแผล
ท่านั้นแหละ สองชั่วโมงพลิกทีหนึ่ง
สองสองถึงสามชั่วโมงต้องมาพลิกแบบนี้ทีซ้ายมั่งขวามั่งเพราะอะไรไหมคือแผลเนี่ยเขาทับนานเนี่ยมันมันร้อนเสร็จแล้วแผลมันแทนที่จะแห้งมันจะไม่แห้งอากาศมันไม่ผ่าน
คราวนี้ถ้า ถ้าตอนนี้เราเราให้นอนท่านี้พอเราไปแล้วนะเขาจะพลิกหงายได้ไหมอะ พี่หมกอาจจะช่วยเขาเองได้
ไม่ครับเนี่ยก็ก็อย่างที่ฉันบอกไงถ้าขาเขามีกำลังเนี่ยเขาพลิกเองพลิกตะแคงเองได้ตอนนี้ที่เขาไม่ยอมพลิกเพราะเขายันเขาเจ็บเข่าเจ็บกล้ามเนื้อ ถึงบอกว่ามันไม่ใช่บอกว่านวดไม่ได้
นอนหมอนนะพี่หมก
มันนวดได้ แต่ต้องนวดเป็นเนี่ยพอนวดปุ๊บเขายกขางอขาที่สูงมันนี่มาได้ขึ้นแค่ไม่เกินนิ้ว
นอนนอนท่าละสองชั่วโมง ป้องกันการกดทับและได้เคลื่อนไหวด้วย
อย่างน้อยกระดูกเขาได้
แล้วทดลองทดสอบการช่วยเหลือตัวเอง
เพราะข้างในเขาสืบขายกขาขาเขาไม่เริ่มไม่เจ็บเขาก็จะเริ่มเหมือนกับช่วยตัวเองได้
นอนท่านี้หน่อยนะ แล้วกินข้าวแล้วกินน้ำแล้วยัง
เพราะพวกเนี้ยมันเป็นอยู่ระยะหนึ่งเดี๋ยวก็หาย
กินน้ำเพียงพอไหม วันหนึ่งกินน้ำต้องเพียงพอวันหนึ่งกินน้ำกี่ขวด
สามขวด
สามขวด
ก็ได้อยู่ขวดนึงกี่ลิตรอะแกดูสามขวดก็ไม่น้อยนะ
ก็ได้อยู่ประมาณนี้
ได้
เพราะว่า
ได้
ถ้ากินอาหารที่มีน้ำด้วยอย่างน้ำแกงเนี่ยมันก็ได้เกิดน้ำนิดนึง
เดี๋ยวต้องใจระวังพวกเค็มนะ เป็นโซเดียมระวัง
อืมนอนท่านี้ก่อนนะพี่งกถ้าจะนอนหงาย ถ้าเขาพลิกไม่เป็นนะพี่งกลองช่วยเหลือตัวเองค่อยๆหงายดูเนาะเพราะเดี๋ยวเขาประคองข้อต่อไม่เป็นหนักกว่าเดิม
ช่วงเนี้ยก็ก็ขยับให้ก็เจ็บ เพราะยังมันแผลมันยังไม่แห้ง ข้างในแผลแห้งช้า
ที่จริงอยากให้มีหมอนเล็กๆอีกใบหนึ่งมีไหม
ไม่มีแล้วก็ทิ้งไปหมดแล้ว
ทิ้งไปหมด
เอาผ้าผ้าผ้าขนหนู เอาผ้าขนหนู
ผ้าคนเหนียวม้วนม้วนเป็นตัวกลมๆก็ได้ เหมือนกับ
เออเอา
นะ
เอามากอดเอาไว้เพื่อไม่ให้หน้าอก
เนี่ยถ้าได้พลิกเองมาบ่อยแล้วขาเนี่ยพอมันมันมันเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยมันจะมันจะเจ็บน้อยลงก็จะพลิกเองได้
เอ็นไปทับ
ต้องช่วยตัวเองด้วยหมอบางทีเขาก็เรียนตามเขามาว่ามันต้องอย่างนี้
อันนี้มันก็จะเล็กไปแหละ
ต้อง
เนี่ยมันเล็กไป แต่ว่าไว้วางแขนก็ยังดีไงปกติจะต้องมีหมอนอันนึงแบบเนี้ยไปกอดเอาไว้ มีไหมเออนั่นไงมีฝุ่นไหมปัดฝุ่นกัน
ตอบพวกพวก
มีฝุ่นไหม
มีแค่นี้
แล้วใครนอนเฝ้านะตรงเนี้ย
คุณคืนกันเราก็
อืม
อ่า
ดูตอนนี้
เนี่ยเวลานอนตะแคงจะต้องมีหมอนกอดไว้อันนึง แล้วก็วางวางหัวเข่าหรือข้อต่อป้องกันการกระแทกของปุ่มกระดูก
การการกดทับของกระดูกลงไป
เอาผ้าขาวม้าเธอคืนไปถุงผ้าไปไหนแล้วอะ
พยายามขยับขาตัวเองบ่อยๆนะ มันจะได้มีแรงแต่เราบอกว่าพยาบาลสั่งไม่ให้ขยับเราไม่ขยับก็เหมือนเมื่อนี้ที่มา ยกได้ไม่เกินนิ้ว เนี่ยพอทำให้ปุ๊บเนี่ยมันยกได้
เขาจะไปเบิกเงินที่นั่นไง
ใช้โหลอะไรใส่นมค่ะแต่หนูทำให้นะ
มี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 เนี่ย
กระป๋องเหรอ
แต่ของอันไหนว่างนี้
น่าจะอันนี้นะต้องเค้งต้องเค้งเอาว่างจริงด้วย
เองบอกพอยกขาขึ้นเขาก็
เทใส่ให้ไหม
นะไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทใส่ให้ไหม
เดี๋ยวก็ทำไปแล้วเดี๋ยวลง
ไม่ได้ อย่าไปเทใส่มันต้องต้องมีมีถุงรองอีกทีไม่ให้มันชื้น
ใช่ ไม่ เพราะว่ามันไม่มีซองกันชื้นไง
โอ้ มันมันจะเทลงไปไม่ได้เลยนะ มันต้องเป็นถุงแบบเนี้ยใส่ลงลงไปใส่กันชื้นอ่ะ
แต่ว่า กระป๋องเนี่ยต้องสองกระป๋องนะ
ใช่แต่ว่าจะต้องเป็นเป็นถุงแบบกันชื้นแบบเนี้ยที่เป็นฟอยล์แล้วก็ลงไปแล้วก็ใส่ลงไปก็มันจะไม่เกาะเป็นก้อน มันนี่จะเป็นก้อนพอเก็บแล้วเป็นก้อนแล้วเวลาชงมาตักเป็นก้อนมันไม่ได้เป็นผงนะ
นี่มันมัน
เมื่อวันก่อน
ถุงละสองโลครึ่งวันก่อนที่เคยมาให้ก็ยี่ห้อเนี้ยค่ะ
ก็ใส่ก็ใส่เนี่ย ไม่ไม่เห็นมันเป็นก้อนเลย
ไม่แกจริงๆอ่ะ
ถ้ากินทัน
กินทันไม่เป็นไร
ก็ กินเรื่อยๆ
ใช่มันกินทัน
ใส่เองเหรอไหวไหม
แต่อย่าลืมนะ
เดี๋ยวใส่
ให้หนู
ว่า
เดี๋ยวใส่เองเอง
ช่วยใส่ได้นะ
จ้ะเดี๋ยวก็ใส่
ไหวนะ
จ้ะ
อะไรที่จะให้ช่วยบอกนะ
เดี๋ยวแม่กลัวกูยังไหว
ทำทำได้
ถีบก่อนให้ดูที่ขาเนี่ย
ยังช่วยตัวเอง
ถีบให้ดูดิ
เขาถีบเขาก็รู้ว่าถีบแล้วก็ไม่มานวดให้ไง ก็เลยไม่กล้า
กล้าน้อย
นั่งกันอยู่
เจ๊งกก็ดีใจแล้ว
แล้วแล้วไปให้ใช่เขาดีใจเขาก็บ่นหาฉันอยู่
ถาม
เพราะฉันเป็นคนทำให้แผลเขาหายไง
แม่ถามว่า ไปถึงบอกยกขาได้ ยกขึ้นแค่นิ้วเดียว
คือหนูว่าเป็นคน
ใครอ่ะ
ยังงบ
ที่งบ
โอ้เหรอดี
เขาก็
พอ
ใช่ไหม
แปดสิบกว่าเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ครูตรงเนี้ยมันแผลบเลย มันบวมหมดแล้ว
ครั้งแรกที่ที่ที่หนูยังไม่เข้าอ่ะหนูเห็นว่า คนนู้นคนนี้ก็ส่งเรื่องไปศูนย์ก็คิดว่าเขาดูแลกัน
โอ้โห
อืม
พอ
เลยใครไป
มันลงไอ้นั่นนะนะ
พอพอหนูเข้าไปปั๊บหนูบอกโอ๊ยไม่ถูกหลักแล้วเตียงต้องลากออกมา
อ่า
เพราะว่าพยาบาลต้องเข้าซ้ายขวา
มัน มันพูดไง
อืม
ต้องเข้าซ้ายขวาหนูเห็นไอ้ดาวรักให้มาช่วยพี่จันดีด้วยไป
โอ้
พอพอ
อืม
แต่จะไม่ได้อยู่กับเรา จะได้ช่วยดู
ก็จ้างคนมาดูแลตอนแรกเขาบอกว่าจะจะให้หนูว่าจะจ้างหนูทุกวันหนูบอกบางวันหนูก็ไม่ว่างเราจ้างทุกวันไม่ได้หรอก
โอ้ยเราไม่ได้หรอกเรา เราไปทั่ว
และอย่างหนึ่งนะหนูเอาเงินเขาไม่ลง
อืมใช่ใช่
ไม่ก็เราทำแล้วพวกกัน
ตอนนั้นเขาให้หนูไม่เอาหนูก็เอาคืนไปเลย เราจะไม่เอาละที่งบก็ผู้สูงอายุเขาไม่ได้มีรายได้อะไรมาจากไหน
เออนึกว่าก็ได้บำนาญครู
เรา
ไม่
ก็เป็นครูไม่ใช่เหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีเมื่อก่อนเขาอยู่โรงเรียนปานยาอะไรไม่มีอะไรสอนเด็ก้เล็ก
โอ เขาก็จะสอนเด็กเล็ก
พี่พี่แจ๋วเขาทำกับข้าวอยู่ที่นั่นแหละ
อืมอืมอืม
พี่แจ๋วก็นอนตายตรงนั้นข้างกำแพงนั้นเหมือนกัน
ก็อยู่กับพี่แก
แล้วแล้วพอพอลากเตียงออกมาปั๊บล็อกเสร็จก็เก็บทำอะไรเรียบร้อยแล้วหนูก็ บอกใครดูแลหนูก็จะได้ให้เขาอะดูแลแบบนี้นะ
อืม
เอ่อตะแคงตัวบ้างทุกๆสองชั่วโมงจะต้องเปลี่ยนท่าไม่งั้นเป็นแผลกดทับ พอจับตะแคงปั๊บเปิดดู
แม่
โอ้โหหนูก็เลย
ไม่ได้เอา
จะถ่ายแล้วจ้ะ
แต่
ตั้งเวลาเหรอ
แต่มันมืดมันมืด
มันตื่นๆ
อืม
มืด
ต้องถ่ายมุมนู้นกลับมา
ต้องใช้ให้ติด
ถ้านี่ไม่โทรนี่ก็ไม่ได้ออกมาหรอก
ข้างเนี้ยมันจะชา
หนูก็ยังปูนกันเลยจีจีนะมีหนูสองคนเนี่ยเราก็เราไปเราไม่ได้ไปไปเยี่ยมไปวัดความดันอย่างเดียวทำแผลก็ได้ กายภาพก็ได้
อย่างนี้.